น้องเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง ผู้ใดได้เบิ่งแหน่พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขึ้นศาลมื้อเนี่ย โอ้ย เพิ่นเว้าเรื่องสมบัตินะคะ เพิ่นเว้านะคะพี่น้อง ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ยกเว้นเรื่องสมบัติพี่น้อง โอ้ย ตาลุโตนเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันบ้านเพิ่นอยู่ และก็สถานที่แถวคาเฟ่ แถวออฟฟิศอะ แถวนั้นเป็นชื่อของเพิ่นหมดนะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นซื้อ 5 ล้านพุ้นเด้พี่น้องนั่น บริเวณคาเฟ่ แต่กี้คาเฟ่เพิ่นก็เป็นเงินของผู้ใหญ่บ้านเด้พี่น้อง เพิ่นสร้างคาเฟ่ ส่วนเมียน่ะสร้างห้องแถว อันห้องแถว แต่ว่าห้องแถวก็อยู่ในบนดินของผู้ใหญ่บ้าน เมียเป็นคนจ่ายเรื่องค่าห้องแถวสมัยก่อนเนาะ ส่วนผู้ใหญ่บ้านก็จ่ายค่าคาเฟ่เนาะ ตอนนั้นน่ะเนาะ ก็มาเว้าสู่กันฟังพี่น้อง ก็รู้ตนเพิ่นน่ะ ถึงบ่เรียบร้อยทุกอย่างก็ยังมีหยังเป็นชื่อเป็นหยังของเจ้าของน่ะนะพี่น้อง และก็เรื่องลูกเนาะ เรื่องลูกก็ คนที่สามารถถ่ายคลิปลูกได้ก็มีแต่พ่อแม่และก็คนเลี้ยงนะ ส่วนญาติโกโหติกา ซุมพี่น้อง ซื่อหมูซื่อหยังนี่ก็บ่มีสิทธิ์ถ่ายเนาะ พี่น้องทั้งหลายที่มาเกาะกระแสน่ะ มาถ่ายคลิปมันน่ะ เด็กน้อยบ่อยากถ่ายก็อุ้มอยากถ่ายนะ เอ้ย คักหลาย ปานนั้นหมู่เพิ่นรวยจากโรงสี รวยจากธุรกิจส่วนตัวเพิ่นนะ สมัยแต่กี้ก็บ่ได้รวยได้หยังดอก ป้าแจ๋วนั่นน่ะ โซมคือหยังนี่ พอมาได้คลิปนะ โอ้ย ตอนนี้ลงคลิปรัวๆ เทิงรูปเทิงคลิป ทุกอย่างมันคือรายได้พี่น้อง โพสต์รูป มียอดกดไลค์ ทุกอย่างมันคือรายได้ เพิ่นก็โพสต์รัวๆ เพิ่นบ่สนบ่แคร์หยังทั้งนั้น เทิงญาติพี่น้องน่ะก็มาอุ้ม มีตอนหนึ่งอันญาติทางลุงเคนมาถ่ายคลิปนาริตะ อุ้มนาริตะ เด็กน้อยใหญ่ปานนั้น อุ้ม อุ้ม นั่นน่ะ เอ้ย เด็กน้อยบ่อยากให้อุ้มส่ำเด้ หน้าตาก็บ่สบาย หน้าตาก็บ่สบายใจ เอ้ย ก็อุ้มอยากถ่ายเนาะ เงินน่ะ เงินน่ะ หมู่เพิ่นว่า หมู่เพิ่นรวยแต่บรรพบุรุษน่ะ เอ้ย ซังเนาะพี่น้อง เราก็มาให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านนะคะ ขอให้เพิ่นร่ำๆ รวยๆ นะ ส่วนนั่นสถานที่แถวตรงคาเฟ่ หม่องหมอลำเล่น อีหยังหม่องอันโดมของหมอลำน่ะ ก็เป็นของผู้ใหญ่บ้านเด้พี่น้อง สถานที่เพิ่นน่ะ อันก่อสร้างอันสวนน้ำสวนหยังก็เป็นของผู้ใหญ่บ้านเด้พี่น้อง ระงับอยู่ช่วงนี้นะ ก่อสร้างไว้เฮ็ดหยัง เจ้าของสิย้ายไปอยู่กรุงเทพฯ นะ เจ้าสิมาก่อสร้างไว้เฮ็ดหยัง ผู้ใดสิมาดูแล คักหลายเนาะ พ่อก็เป็นตาซังอีหลีเด้พี่น้อง เอ้ย